สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอ พบกับผมช่องพงษ์จินดา บรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พัง วันนี้มีอะไรมาอวดครับ วันนี้ไม่ได้ซ่อมรถงดมันคือ ลูกหมูหินเจียไร้สายนะครับ ไร้สาย เนี่ยครับสั่งมาจาก Lazada ผมไม่ได้สั่งเอง ผมเองสั่ง แต่สั่งให้คนอื่นพูดยังไง วกไปวนมางงตัวเอง สั่งให้คนรู้จักกันนะครับ จริงแล้วก็สั่งไปแล้วครั้งหนึ่งไม่พอใช้คู่มือ Lithium Electric Tool จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อ่านไม่ออกเหมือนเดิม ยี่ห้อโมลิต้าอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจน่าจะนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะพบตัวลูกหมูแล้วก็ตัวนี้ safety เครื่องชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จที่หมุนถุงอะไรนี่ลูกอมหรือเปล่า ตัวนี้น็อตจับเหล็ก safety นะครับเหล็กจับด้านข้าง แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ลูก แบตเตอรี่ 8 แอมป์ 168 VF ลิเธียมไอออนมีรูน็อตแสดงว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ เวลามันเสื่อมเปลี่ยน ทีละลูกได้ก็ผมดูสเปคนะครับ ก่อนที่จะสั่งให้ดูสเปคแล้วตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็รอบมันเท่ากันกับตัวมากิต้าที่ผมใช้นะครับ ตัวไฟฟ้าเท่ากันเลย รอบมัน เท่าตัวนี้ ก็เลยสั่งมา เดี๋ยวผมลองตัวของผมดูก่อนใบตัดใบเจียอะไรเขาไม่ได้แถมนะครับ เนี่ยตัวนี้ของผมเสียงจะดังหน่อยเก่าแล้ว มากิต้า นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองถอดใบ ไปใส่ตัวนู้นดูใส่ใบเจียเข้าไป จริงควรที่จะใส่ safety นะครับแต่ผมแค่ทดลอง เล็กๆน้อยๆแต่วัสดุก็ รู้สึกว่ากองแก๊งไปหน่อยนะครับน่าจะเป็นเหล็กที่หนากว่านี้หน่อยแต่ก็ใช้ได้ตัวนี้เหล็กตัวนี้หนาดีใช้ได้ครับ แต่ไอ้เหล็กขันนี่บางไปนิดแล้วก็ใส่ ที่จับเข้าไปหน่อย เพื่อความถนัดมือ ก็แล้วแต่ถนัดซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าคนซ้ายก็ใส่ทางนี้ คนขวาก็ทางนี้แล้วก็ เสียบแบต ใหม่อย่างนี้เป็นไปได้ควรที่จะชาร์จแบตเสียก่อนแต่ผมไม่ได้ใช้งานหนักอะไร เสียงนิ่มดีครับของใหม่ เดี๋ยวไปลองเจียเหล็กกันดูเดี๋ยวผมจะลองเจีย เหล็กนี้ดู มันมีรอยลองดูครับ จะใช้การได้หรือเปล่า โอเคนะครับแรงดีเดี๋ยวปรับให้ดู ที่มันกระจาย ใช้ได้ครับ กับราคาไม่สูงไม่แรงเท่าไหร่สะดวกพกพาง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟชาร์จไว้แล้วก็ไปใช้ตามที่ต่างๆที่ไร่นาป่าเขานะครับใช้ในบ้านมีไฟฟ้าก็ได้สะดวกนะครับไม่ต้องลากเกะกะ เดี๋ยวสายไปโดน เดี๋ยวใบตัดใบนี่ไปโดนสายโดนอะไรกันวุ่นวายก็ได้เหมือนกัน นี่ขนาดผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับ โอเคเลย แรงดีสะอาด ใช้ได้เหมือนกัน น้ำหนักเบานะครับประมาณถ้าถอดแบตนี่เบา เสียบแบตก็น่าจะประมาณกิโล2กิโลประมาณนี้ก็โอเค ใช้งานได้จริงอุปกรณ์ก็ครบตามนี้เวลาเราจะถอดควรเอาแบตออกก่อนนะครับ safety เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวผมจะให้ลิ้งค์ไว้ด้านล่างคลิปเผื่อท่านใดสนใจครับ ใช้ดีไม่มีร้อน อุ่นนิดๆนะครับ ก็โอเคเลยลูกหมูหินเจียไร้สายนะครับใช้กับแบต แบตก็ควรชาร์จให้เต็มไม่ได้ยากอะไรครับ ไหนล่ะนี่ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ด้านนี้ก็เสียบเข้ากับปลั๊กไฟ ดูซิมันจะตูมตามหรือเปล่า ใช้ได้นะครับ ไฟแดงก็เหมือนเครื่องอื่นๆรอไฟเขียวคือเต็ม ชาร์จทิ้งไว้ให้เต็มค่อยใช้งานจริงนะครับ โอเคใช้ดีครับ 1,000 แบตสำรองชาร์จไว้ชาร์จตัวหนึ่งไว้งานต่อเนื่องได้นะครับแต่ก็ไม่ควรใช้หนักมาก เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง ควรที่จะพักมันไม่ใช่ใช้แบบโหด ราคาพันเดี๋ยวให้ลิงก์ไปนะครับก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ซ่อมรถไม่ได้ซ่อมช่วงล่างสั่งของมาถึงก็เลยรีวิวเล่นนะครับ เผื่อมีคนสนใจ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ